สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่166นะครับ เราเดินทาง166 EP ครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ชมทั้งหมด20รายการ สวยๆของเราเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูเพิ่มเติมจะสอบถามตรงไหนพี่ๆสามารถโทรที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่าน add ไลน์สอบถามเพิ่มเติม add ไลน์เข้าไปที่เบอร์063 4789 454ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาแล้วแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับรายการที่1จะเป็น องค์นี้เลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับองค์นี้ นี่ครับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ข้างหลังแบบนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่1เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยโคสิตารามองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยโคสิตารามครับองค์นี้ รายการที่1เลย ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นพระเชียงแสนปกโพองค์นี้เป็นพระเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินนะองค์นี้ ครับเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงิน ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนี่ครับเป็นเนื้อบุเงินเก่าทั้งตรงนี้ เป็นเนื้อบุเงินเก่าเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่2พระเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินเก่าองค์นี้ เอาไปในราคา400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยอย่างนี้นะครับพระเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินครับองค์นี้รายการที่2เลย ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบครับตรงนี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลครับตรงนี้ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคล นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย พลังแบบนี้เลยครับ พลังสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่3พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลองค์นี้ เอาไปในราคา400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้เป็นพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นี่ครับพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นี่ครับพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยครับพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับโค้ดต่อเต่าทั้งตรงนี้ โค้ดต่อเต่าสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่4พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เอาไปในราคา เอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นก้นเงินนะตรงนี้ก้นเงินหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนทั้งหมดนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นเหรียญเก่าพวกนี้ นี่ครับเหรียญเก่าสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่ 5 เหรียญเก่าหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนองค์นี้ เอาไปในราคา 600 บาทครับ 600 บาทเลย 600 บาทครับ 600 บาทสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 จะเป็นลูกอมหลวงพ่อดิ่งครับตรงนี้ เป็นลูกอมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวตรงนี้ นี่ครับลูกอมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับลูกอมหลวงพ่อดิ่ง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับลูกอมหลวงพ่อดิ่ง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับหลวงพ่อดิ่ง รายการที่ 6 ลูกอมหลวงพ่อดิ่งองค์นี้ เอาไปในราคา 500 บาทครับ 500 บาทเลย 500 บาทครับ 500 บาทสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่ 7 รายการที่ 7 จะเป็นปกใบมะขามหลวงปู่สุขครับตรงนี้ ปกใบมะขามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมหน้านาคแท้ตรงนี้ เป็นเลี่ยมหน้านาคแท้ตรงนี้ นี่ครับปกใบมะขามหลวงปู่สุข นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ปกใบมะขาม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่ 7 ปกใบมะขามหลวงปู่สุของค์นี้ เลี่ยมหน้านาคแท้เอาไปในราคา 900 บาทครับ 900 บาทเลย 900 บาทครับ 900 บาทสวยอย่างนี้นะครับ ปกใบมะขามหลวงปู่สุขครับตรงนี้ รายการที่ 7 เลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่ 8 รายการที่ 8 จะเป็นเหรียญพระกิ่งลอยองค์ครับตรงนี้ เป็นเหรียญพระกิ่งลอยองค์ลงยาลายธงชาติครับตรงนี้ เหรียญพระกิ่งลอยองค์ลงยาลายธงชาติเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพระกิ่งลอยองค์ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ ปวเรศร5ตรงนี้ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่8พระกิ่ง ลอยองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งลอยองค์ครับตรงนี้รายการที่8เลย ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นพระขันเขาควายเผือกครับตรงนี้เป็นพระขันเขาควายเผือกแกะเลย นี่ครับเขาควายแกะ พระขันครับตรงนี้ เป็นเขาควายเผือกแกะพระขันเลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่9เขาควายเผือกแกะพระขันองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแก นี่ครับเหรียญกลมหลวงปู่ดู่วัดสแกครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญกลมหลวงปู่ดู่วัดสแกปี31ครับตรงนี้ ครับเหรียญกลมหลวงปู่ดู่วัดสแกปี31นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญกลมดูสแกปี31นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่10เหรียญกลมดูสแกองค์นี้ เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญกลมดูสแกครับตรงนี้รายการที่10เลยนี่ครับ ต่อไป11 11จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดหาดไร่จังหวัดระยองครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิม ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับวัดละหาดไร่จังหวัดระยอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่11เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้ครับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมองค์นี้รายการที่11เลยนี่ครับ ต่อไป12 12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเดินวัดหนองโพ รายการที่12เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้รายการที่12เลยนี่ครับ ต่อไป13 13จะเป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะ เนี่ยพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะไปดูชิมพี นี่ครับเป็นพระสังกัจจายครับตรงนี้ นี่ครับพระสังกัจจายหลวงปู่โต๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่13พระสังฆจายหลวงปู่โตองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยอย่างนี้นะครับพระสังฆจายหลวงปู่โตครับองค์นี้รายการที่13เลย ต่อไป14จะเป็นพระกิ่งปวเรศฐานบัวตรงนี้เป็นพระกิ่งปวเรศฐานบัว นี่ครับพระกิ่งปวเรศฐานบัว สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยกิ่งปวเรศฐานบัว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยกิ่งปวเรศฐานบัว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่14กิ่งปวเรศฐานบัวองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยอย่างนี้นะครับกิ่งปวเรศฐานบัวครับตรงนี้รายการที่14เลยนี่ครับ ต่อไป15จะเป็นเหรียญจักรเพชรรุ่น2ครับตรงนี้เป็นเหรียญจักรเพชรรุ่น2นี่ครับเป็นเหรียญพระพรหมสีหน้าตรงนี้ เหรียญพระพรหมสีหน้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการ15เป็นเลี่ยมเงินแท้นะตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย ครับเลี่ยมเงินแท้นะตรงนี้ ครับเลี่ยมเงินแท้สวยๆเลย รายการ15เหรียญจักรเพชรรุ่น2พระพรหมสีหน้าองค์นี้เลี่ยมเงินแท้ เอาไปในราคา 1,000 บาทครับ 1,000 บาทเลย 1,000 บาทครับองค์นี้ 1,000 บาทเลยนี่ครับเป็นเลี่ยมเงินแท้นะองค์นี้ รายการ15เลย ต่อไป16จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดาครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดา นี่ครับพระสมเด็จจิตรลดาอย่างนี้เลย นี่ครับพระสมเด็จจิตรลดา สวยๆอย่างนี้เลยครับสมเด็จจิตรลดา นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ ข้างหลังเป็นทองเลย ครับข้างหลังทองนะครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่16พระสมเด็จจิตรลดาพร้อมกล่องกำมะหยี่อย่างนี้เลยเอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างนี้นะครับพระสมเด็จจิตรลดาพร้อมกล่องกำมะหยี่อย่างนี้เลยข้างหน้ามีตาคุดครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยครับ ต่อไป17จะเป็นพระพิฆเนศหินแกะครับตรงนี้เป็นพระพิฆเนศหินแกะ นี่ครับเป็นหินแกะพระพิฆเนศครับตรงนี้ เป็นหินแกะพระพิฆเนศเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับหินแกะพระพิฆเนศ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยหินแกะพระพิฆเนศครับตรงนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่17หินแกะพระพิฆเนศองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทสวยอย่างนี้นะครับหินแกะพระพิฆเนศครับตรงนี้รายการที่17เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ต่อไป18จะเป็นพญาเต่าเรือนครับตรงนี้เป็นเบี้ยแก้พญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับตรงนี้ เป็นเบี้ยแก้พญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน นี่ครับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่มวัดนางใน สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ตอกมง 18K ตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่18เบี้ยแก้พญาเต่าเรือนพนุวัดนางในองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไป19จะเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมครับตรงนี้เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิม นี่ครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ นี่ครับครบ8รอบครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิม สวยๆอย่างนี้เลยครับ จะไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับนี่ครับวัดรหัสไร่จังหวัดระยอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการ19เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมตรงนี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลยนี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมตรงนี้รายการ19เลยนี่ครับ ต่อไป20จะเป็นมีดหมอสาลิกาหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นมีดหมอสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิม นี่ครับมีดหมอสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับตรงนี้ นี่ครับเป็นมีดหมองาแกะเลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ เป็นงาแกะเลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ เป็นเลี่ยมเงินแท้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย เป็นเงินแท้ตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่20มีดหมอสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิมเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคา 3,000 บาทครับ 3,000 บาทเลย ครับ 3,000 บาทครับตรงนี้ 3,000 บาทเลยนี่ครับ มีดหมอสาลิกางาแกะหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เลี่ยมเงินแท้เลยนี่ครับ ก็จบแล้ว 20 รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากโหลดเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหน รายการที่เท่าไหร่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ